สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่งนะ เราอยู่กับเกม Undecember กันเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ Nonnoi จะมาแนะนำ build meta ใหม่ นั่นก็คือดูดกลืนพลังกับสร้อยหัวใจของคาปรี ต้องเท้าความกันนิดนึงว่าเจ้า skill ดูดกลืนพลังเนี่ยมันก็มีมาสักพักหนึ่งแล้ว ความสามารถของมันก็คือมันจะใช้พลังต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นพลังพื้นดิน เปลวเพลิง สายฟ้า น้ำแข็ง พลังพิษที่เรามีเนี่ยแปลเปลี่ยนให้เป็นความสามารถอื่น นั่นก็คือถ้าเป็นพลังผืนดินเนี่ยจะได้ขยายความเสียหายกายภาพ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวนพลังผืนดินที่ใช้ ซึ่งเกมนี้เรามี stack ตอนเริ่มต้นเนี่ยมันจะได้แค่ ห้า stack สามสิบสี่คูณห้าเข้าไปก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พอๆกับอ่า skill อื่นๆนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็จะได้ลดความเสียหายกายภาพด้วยเป็นของแถมเนาะในกรณีที่เล่นพลังผืนดินอ่าถ้าคุณเล่นความเสียหายเปลวเพลิง ความเสียหายไอเย็นก็จะได้ขยายความเสียหายธาตุนั้นๆนะครับ แล้วก็มีเรื่องของลดความเสียหายธาตุถ้าเป็นไอเย็น แต่ถ้าเป็นเปลวเพลิงเนี่ยเราก็จะได้ความเสียหายเพิ่มอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวนพลังเปลวเพลิงที่ใช้ เออหวังว่าจะไม่งงนะ มันมันขึ้นอยู่กับพลังที่คุณเล่นนะครับ พลังพวกนี้จะได้มาอย่างไงนะ มันจะต้องใช้รูนลิงก์หยิบพลัง จะทำให้เราเนี่ยเมื่อโดนเป้าจะมีโอกาสได้พลังอ่านั้นๆเนี่ยตามคุณสมบัติที่เราเล่นเนาะแต่พอมา patch นี้เกิดอะไรขึ้นของ unique อันหนึ่งครับสร้อยหัวใจของคาปรี มันจะทำให้ค่าสูงสุดพลังบวกห้าทุกอันเลยนะ มันจะกลายเป็นว่าทุกอันเนี่ย max stack เป็นสิบ stat ของสร้อยก็ดีด้วย มีทั้งความเสียหาย cri แม่นยำ ต้าน chaos ค่า all stat ก็ได้ ทุกครั้งที่โดนเป้าความเสียหายเปลวเพลิงเพิ่มเติมอีก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ การมาของสร้อยเนี้ยทำให้ดูดกลืนพลังเนี่ยน่าสนใจขึ้นมา ถ้าเราเล่นกายภาพก็จะขยายความเสียหายกายภาพ สามสิบสี่จุดสอง คูณ สิบ ขยาย สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นไม่พอถ้าเราเล่นพลังแห่งเปลวเพลิงด้วยความเสียหายจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สิบ เข้าไปเป็น แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยเกิดบิวนี้ขึ้นมาก็คือบิวที่เราจะพยายามที่จะทำพลังในของอันต่างๆ ไม่ใช่แค่ธาตุหรือว่าสายที่เราเล่น แต่เราจะทำทุกอันเวลากด buff ดูดกลืนพลังเนี่ยมันจะได้ทุกอย่างเลยอ๋อแล้วก็มีเรื่องพลังธาตุพิษเนี่ยเราจะได้ความเร็วโจมตีด้วย อันนี้ก็สำคัญ max stack ที่สิบก็จะได้ความเร็วโจมตี หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ buff เดิมที่ Nonnoi ใช้โทสะของนักสู้ จะเห็นว่าเนี่ยใส่มากับรูนลิงก์ครบๆนะครับ มันจะขยายความเสียหายระยะใกล้ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ความเร็วโจมตี เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนเป็นดูดกลืนพลังขึ้นมา ถ้ามัน max stack ขยายความเสียหายกายภาพจากเท่าไหร่นะตะกี้ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ อันนี้เป็น สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าตัวนะครับถ้าคุณได้หัวใจของคาปรีที่เป็นสร้อยอันนั้นนะ สามารถย้ายมาเล่นดูดกลืนพลังได้เลย ต่อมาก็จะเป็นเรื่อง build skill ที่เราจะเล่นนะครับ เริ่มที่บิวเดิมของ Nonnoi ก่อนก็คือวายุลมบ้าหมูนะ ปั่นกายภาพทั่วไปไม่มีอะไรนะครับ รูนลิงก์ใส่ความมั่นใจป่าเถื่อนเพิ่มขอบเขตเนาะ ความตั้งใจคงทน อันนี้ก็เอาเพิ่มความถึกนะครับ วิญญาณนักสู้ก็เพิ่มความถึกเพิ่มความแรง เนาะมรสุมมนตราเพิ่มความแรงเนาะแล้วก็ลิงก์มาที่หนามโรคระบาดลิงก์กับหยิบพลังทุกครั้งที่โดนเป้าเรามีโอกาสจะได้พลังตามธาตุนั้นๆปกติหนามโรคระบาดมันเป็นธาตุพิษแต่เราเปลี่ยนรูลิงก์เป็นกายภาพครับเพราะว่าเราเป็น main กายภาพเนาะอ่าใส่กับลูกโซ่ทำให้ฟาร์มได้ไวแล้วก็ยิงเส้นขนานหลายเส้นทำให้มันออกเป็นแนวขนานนะฟาร์มง่ายทีนี้เราก็จะได้และอันแรกนะครับก็คือพลังผืนดินโอเคไหมมาดูกันต่อครับระเบิดเลือดครับตัวนี้ก็เป็น skill toggle เปิดให้ดูสักหน่อย ก็เรียกว่าถ้ามอนที่ติดเลือดออกเนี่ยแล้วเราตีไปเรื่อยๆสามครั้งมันจะเกิดระเบิดรอบตัวเราระเบิดรอบตัวเราเนี่ยเราจะทำให้มันออกเป็นธาตุไฟแล้วมันลิงก์กับ rune link หยิบพลังด้วยอ่าเราก็จะได้พลังของธาตุไฟมาแล้วต่อมานะครับสายฟ้าผ่าครับ เป็น toggle เหมือนกัน สุ่มเกิดสายฟ้าไม่ได้สนใจอะไรเลยเอามาใช้ได้อันนี้ก็ลิงก์หยิบพลังเช่นกันเพื่อจะได้พลังของธาตุสายฟ้าคือถ้าไม่ไม่ลิงก์เนี่ยมันจะไม่ได้นะทุกคนเอออธิบายยาวหน่อยนะครับมันมีที่มาที่ไปได้พลังสายฟ้ามาแล้วรูลิงก์อื่นก็จะใส่อะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะไฟช็อตต่อเนื่องอัปเกรดสถานะผิดปกติให้มันเพิ่มเอฟเฟกต์การช็อตหรือช็อตได้ง่ายธาตุน้ำแข็งไม่ได้เน้นเพราะว่ามันได้เรื่องของลดความเสียหายธาตุกับขยายความเสียหายไอเย็นไม่ได้ซีเรียสมากกับธาตุน้ำแข็งแต่จะไปติดตรงธาตุพิษอย่างที่ Nonnoi บอกว่าเอ้ยมันได้ความเร็วโจมตีนะเราต้องไปหาพลังของธาตุพิษนะครับนะโซเดียกเนี่ย node ที่เก้าผู้ขับบทกวีเมื่อกำจัดได้มีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับพลังพิษต้องอัพหน่อยเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆเอาไปต่อยอดกันเองได้เนาะอ่าทีนี้มีปั่นพิษและสำหรับฟาร์มแล้วเวลาตีบอสทำยังไงครับตอนนี้คนเขาหันมาเล่นฟาดฟันระเบิดครับ skill นี้ได้รับ buff มาดูกันสักหน่อยนะ อ่าพูดง่ายๆคือฟันปุ๊บมันจะได้สถานะตัดกำลังเปลวเพลิงระเบิดถ้า stack ที่สองมันจะระเบิดที่ต้องขีดเส้นใต้ก็คือเมื่อโดนบอสจำนวนทับซ้อนของตัดกำลังระเบิดเปลวเพลิงบวกหนึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเราตีบอสเนี่ยทุกครั้งที่เราตีเนี่ยเราจะตีได้ธรรมดาด้วยแล้วก็ระเบิดด้วยทันทีเลยเพราะนั้นเนี่ยเราสามารถใส่ได้ทั้งความเสียหายจดจ่อขอบเขตอาวุธแล้วก็ความเสียหายจดจ่อวงกว้างได้เลยเพิ่มความแรงได้อย่างมากนะครับรูลิงเข้าใกล้ก็เพิ่มความถึกให้กับตัวเราแล้วก็เมื่อตีใกล้ๆเราก็จะยิ่งแรงเนาะอื่นๆก็ลิงก์กับมรสุมมนตาทั่วๆไป awake แหล่งกำเนิดขยายความเสียหายระยะใกล้แล้วก็ได้ขอบเขตอาวุธอ่ะเดี๋ยวเรามา test หุ่นฟางกันนะครับอย่างแรกที่ต้องทำก็คือเปิดพวก skill toggle ต่างๆระเบิดเลือดนะครับ อ่าสายฟ้า test พวกของ skill กันนะครับ อ่าก็ดูว่าเราปั่นไปเนาะอ่าทีนี้เนี่ย ในการฟาร์มเราก็ปั่นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับจะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยจะมี stack ขึ้นนะ มีทั้งพลังพิษนะครับ อ่าพลังเปลวเพลิงอันนี้ได้จากระเบิดเลือดเนาะอ่าพลังผืนดินนี่ stack เต็มไวสุดเลยนะเต็มสิบไปแล้วนะครับ นะพลังเปลวเพลิงก็ไล่ตามมาครับเก้าแล้วก็สิบมาแล้วนะครับพลังพิษยังอยู่ที่สี่ stack แค่นั้นเองมีพลังสายฟ้าขึ้นมาสี่ stack เช่นกันก็เรียกว่า stack เต็มได้ไม่ได้ช้าจนเกินไปนะครับอ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะ test ก็คือเจ้า skill ฟาดฟันระเบิดนะจะ test ให้ดูอันนี้คือหุ่นไล่กาทั่วไปนะจะเห็นว่าเราตีหนึ่งครั้งแล้วครั้งที่สองมันจะระเบิดเห็นไหม ครั้งที่สองระเบิด ครั้งที่สองระเบิด อย่างนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราข้อดีของ skill นี้ก็คือถ้าเราตีประเภทวอต อ่า จะเห็นว่าระเบิดทุกครั้งเลยนะครับ แล้ว damage ที่ทำเนี่ยมันก็คือเป็น damage ที่ฟัน แล้วก็ damage ระเบิดนะ ก็เรียกว่า damage มันก็จะขึ้นสองเลขตลอดนะครับ เดี๋ยวเราลอง test ตอน burst แล้วกันนะครับ build เนี้ยมันมันจะเก่งตอนที่กดพลังนะ แต่ถ้าไม่กดเราก็จะไม่เก่งมาก เราต้องพยายามเก็บ stack นะครับนะอย่างน้อยเนี่ยกายภาพต้องสิบนะครับ แล้วก็พลังเปลวเพลิงต้องสิบกายภาพนี่สิบมารอนานแล้วนะครับ พลังเปลวเพลิงกำลังไล่มาครับหกเจ็ด แปด อ่าโอเคเก้าแล้วก็สิบแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยว เราเราจะลอง burst กันดูนะ จังหวะนี้คือจังหวะ burst นะครับ สลับ skill แล้วก็ฟันไปครับ โอเค เอาแค่นี้ <laughs> เอาเยอะไม่ได้เพราะว่า damage มันร่วงนะ จะเห็นว่าตอน burst เนี่ย damage เราขึ้นไปประมาณเท่าไหร่เนี่ยสามหมื่น ห้าพันล้านนะครับบิวก่อนหน้านี้ที่เราเล่นเนี่ยก็คือค้อนดาวตกแล้วใช้โทสะนักสู้เนี่ย มันจะได้ประมาณสองหมื่นล้าน ก็คือแรงเป็นเท่าตัวเลย ก็ตามตัวเลขเนาะอย่างที่บอกว่าขยายกายภาพมันก็เพิ่มขึ้นเท่าตัว เราก็ต้อง test แบบ damage ธรรมดาด้วยสิ อ่ะเดี๋ยวผม test damage แบบ ตีธรรมดานะครับ ของฟาดฟันระเบิดแบบที่แบบระเบิด ทุกทุกดอก นะ เห็นไหม หกพันห้าร้อยล้านนะ เห็นปะ ตีธรรมดาก็แรงครับ ไม่ต้องกด buff ไม่ต้องกดอะไรนะครับ เนี่ย ตีแบบ no buff no buff กิล ไม่กดยา ได้ตีบอสนะ หกพันล้านนะครับ นี่คืออาจจะเป็นอันที่คนหันมาเล่นฟาดฟันระเบิดแทน ค้อนดาวตก ก็เป็นได้นะครับ เพราะว่ามันตีระเบิดบอสทุกครั้งเลยครับ อ่ะ damage drop ลงมานิดนึงไม่เป็นไรนะ เอามาให้เพื่อนๆดูกันว่าประมาณนี้นะครับ เน้นที่ตัวลาไคม่านะครับ เพื่อนๆจะใส่หัวใจของคาปีในลาไคม่าก็ได้ หรือว่าจะใส่แทนสร้อยเส้นหลักก็ได้นะครับ อย่างที่บอกว่า stat มันดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ อื่นๆของผม ผมใส่เป็นคาถาผู้สังเกตการของ unique เนาะเพื่อทำให้ปั่นกว้างๆ ขอบเขตเยอะๆนะครับ โครงกระดูกลมพล อันนี้เป็นเสื้อเนาะก็เพิ่มความถึกเฉยๆ ไม่มีอะไร item ก็ยังทรงๆเดิมครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ที่เพิ่มมาอาจจะเป็นเข็มขัด unique อันใหม่นะ ก็ใช้ได้ดี ลดทรัพยากรได้เยอะนะครับ แล้วก็รองเท้าตัวนี้ก็ขยายความเสียหายระยะใกล้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ ถือว่าใช้แทนคู่เก่าได้เลยนะ ดีกว่ารองเท้าที่เรา craft เองซะอีก ตัวลูกเทพเนี่ยก็ยังจะใช้เป็นเซตคาสโตเลโอสไปกาโบไรอันนะครับ ก็ตามกายภาพพื้นฐานเลย skill active เนี่ยจะมีอันนึงที่น่าใช้ก็คือได้รับพลัง นะ เมื่อไล่ buff ผู้อัญเชิญมีโอกาส หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ สุ่มรับพลังหนึ่งชนิด แล้วก็ใช้ความเร็วฟื้นฟู cooldown ทำให้เจ้ากระตุ้นประสาทเนี่ย cooldown เหลือ สี่จุดหกเจ็ด วิ ทุก สี่ วิครึ่งเนี่ยเรามีโอกาส หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับพลังอะไรสักอย่างหนึ่งนะ จะเป็นพื้นดินสายฟ้าไอเย็นอะไรก็ได้เอามาเพิ่มนะครับ ตัวโซดิแอคของผมเนี่ยก็ไล่เลยนะ node หนึ่งนะครับ อัพหมดเนาะ เพราะว่าหินโซดิแอคเราได้ความเสียหายกายภาพเพิ่มด้วย ก็คืออันนี้นะครับ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ node ที่สองนักสำรวจอัพตามนี้นะครับ ก็ปรับเปลี่ยนได้นะ ไม่ได้ซีเรียสนะ เป็นแนวทางเฉยๆ node ที่สามอัญมณีอัพด้านบนหมดเลยนะครับ node ที่สี่ Nonnoi อัพใบไม้ด้านบนหมดเลยนะครับ แล้วก็แบ่งอีกสาม node มาอัพนิดหนึ่งครับ เพื่อที่จะเอาพลังชีวิตบวก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อืม อ่า node ที่ห้าครับ หมอกนะ ทุกครั้งที่โดนเป้ามานาบวกหนึ่งครับ อันนี้ก็ดีนะ อ่า node ที่หกครับ เนเบราครับ สองแถวล่างกับกลางทั้งคู่เลย node ที่เจ็ดครับ กลิ่นหอมครับ critical ความเสียหายบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเสียหายบวกสิบกับความเร็วโจมตีอีกนิดนึง อ่า เราแต้มเหลือครับ อัพโอทิมิส ความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ นิดนึง หนอนแมลงครับ เอ่อ ได้ทั้งความเสียหายวงกว้าง แล้วก็ความเสียหายระยะใกล้เลยนะครับ อ่า ถัดไปนะครับ node ที่แปด นักล่าครับ อัพพบเหยื่อ แล้วก็เวลาล่าครับ โรคระบาดก็อัพสองมือตามนี้เลยนะ มาตรฐานครับ อ่า ช่างตีเหล็ก อัพขยายเลือดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ node ที่เก้าครับ ไต้ฝุ่น อัพไว้นิดนึงครับ เจาะเกราะป้องกัน หินสลักดวงดาวนะ node พระอาทิตย์สอง node แล้วก็อัพนี่พอดีเลย อ่า เขาเรียกอะไรนะ เมื่อกำจัดได้มีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ได้รับพลังพิษนะครับ อ่า มาดูที่ node ความชำนาญครับ คอนนะ อัพตามนี้นะครับ ได้เอฟเฟกต์ครอบงำยกระดับ ขยายจู่โจมคุ้มกันพันธนาการ อ่า node ความชำนาญที่สอง อัพโทสะนะครับ critical สี่สิบ ความเสียหาย cri ยี่สิบ ได้เอฟเฟกต์เฉียบแหลม พลังเร่งความเร็ว แล้วก็ขยายความเสียหาย แปดเปอร์เซ็นต์ ความชำนาญที่สาม Nonnoi อัพมาเป็นกองไฟนะ ได้ขยายความเสียหายจู่โจม สิบเปอร์เซ็นต์ ขยายเลือด เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้ความเร็วโจมตี แล้วก็ node การลงโทษนะ โอเค mod ไม่ยากเกิน เราลงบวก สามสิบ นะครับ แต่ต้องบอกว่าบิวก่อนหน้านี้ Nonnoi ลงบวก ยี่สิบห้า นะ การเปลี่ยนบิวนี้ก็เรียกว่า เอ่อ ทำให้ฟาร์มได้ง่ายขึ้น แรงขึ้นนะครับ อันนี้เรากด buff ดูดพลังไปเลยครับ จะสังเกตว่ามอนนี่ละลายเลยนะ เหมือนปาดเนยนะครับ แต่เราจะเก่งได้แค่ สี่จุดห้า วิครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นแบบคนปกติ ปั่นปุ๊บเนี่ยอ่าเห็นแล้วพลังผืนดินเต็มและพลังไฟเต็มแล้วอ่า buff ก็วน cooldown มาพอดีก็กดต่อได้เลยครับ ปาดตายหมดเลยครับ อ่าพอ buff หมดก็ปาดไม่ตายแล้ว <laughs> ก็ธรรมดานั้นเลือดมันเยอะนะครับบวกสามสิบมันขยายเลือดเยอะครับ โอเคอ่าทีนี้ cooldown มาอีกแล้วครับ buff เต็มหมดยังธาตุไฟเต็มกายภาพเต็มนะครับสายฟ้าใช่ป่ะ อันนี้คือสายฟ้าป่ะเดี๋ยวขอดูก่อนนะ เมาส์อยู่ไหน เออพลังสายฟ้าก็เต็มนะครับอย่างที่บอกว่าตัวสายฟ้าสุ่มเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะดูสุ่มเลอะเทอะมากแค่ไหนเนี่ยแต่ด้วยความว่ามอนในเกมมันก็เลอะเทอะเยอะพอกันนะครับคือพลังสายฟ้าก็เต็มไม่ยากครับ หรือจริงๆถ้าเพื่อนๆไม่ได้อยากจะได้พลังสายฟ้าเพราะว่า เอ่อตัวปลดปล่อยพลังเนี่ยของพลังสายฟ้ามัน มันจะทำให้เราได้ พลังสถานะผิดปกติบวกหกต่อ stack อะเนาะมันก็ดูแบบไม่ได้อะไรมาก นะครับ เออเพื่อนๆอาจจะเปลี่ยน ธาตุสายฟ้าเป็นธาตุพิษก็ได้ งงไหมหมายถึงว่าไอ้ตัวสายฟ้าสุ่มอะเป็นธาตุพิษนะครับ เพื่อจะได้ stack ความเร็วแทนเนาะ ก็น่าสนใจเช่นกัน แต่อันนี้ Nonnoi เขาเรียกอะไรนะลอกบิวพี่จีนเขามานะครับพี่จีนเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนสายฟ้าเป็นพิษอะไรนะ อ่ากด แทนบูชาทำไมนี่ ไม่กดแล้วครับจะเข้าบอสแล้วครับ ไม่เจอแชมเปี้ยนด้วยนะ อ่าเจอบอสปุ๊บก็ฟัน ทีเดียวครับ รู้เรื่องครับกด buff ฟันเข้าไปครับ แค่นี้ครับใช้เวลาฟาร์ม map บวกสามสิบสองนาทีเท่านั้นเองสำหรับ map สตรา เอาเป็นว่าถ้ามีข้อซักถามอะไรก็สามารถถาม Nonnoi ใน Comment คลิปนี้หรือว่ามาถามในไลฟ์ก็ได้นะครับอ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะใครที่ยังไม่กด <laughs> อ่ะไปจริงๆแล้วสวัสดีครับ